x7 รถที่ใหญ่พอที่จะจุความสำเร็จของคุณ วันนี้ต้นปาล์มจะพาทุกคนมารู้จักกับเจ้าตัว BMW X7 xDrive สี่สิบ ดี คันนี้กันนะคะ ตัว M Sport คันนี้จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี หก สูบแบบ Twin Power Turbo ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสอง แรงม้า และเขายังสามารถทำความเร็วตั้งแต่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เพียงแค่ ห้าจุดเก้า วินาที ถึงแม้จะเป็นพี่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ในส่วนของอัตราการกินน้ำมันเขาทำได้ดีอยู่ที่ สิบสามจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ในส่วนของดีไซน์ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่เอกลักษณ์ของ BMW แบบ Kidney Grille Iconic Grille และยังมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ สอง ชั้นที่เป็น Matrix แอล อี ดี ที่สามารถส่องสว่างได้ไกลในยามค่ำคืน เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ด้านข้างกันค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ จะมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด ยี่สิบสาม นิ้วลาย V-Spoke และยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยรอบคัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกล้องรอบคัน เซ็นเซอร์ ด้านหน้าและด้านหลัง รวมถึงกล้องมองหลังขณะถอยและรุ่นนี้ค่ะ ยังตกแต่งธีมด้านข้างเป็นสีดำ Black High Gloss ซึ่งตัดกับสีตัวรถ เพิ่มความสปอร์ตได้มากยิ่งขึ้น รุ่นนี้ค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นพี่ใหญ่ x7 เขายังมีในส่วนของระบบ Soft Close เพื่อรองรับในการปิดประตูให้เบามากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ ในส่วนของดีไซน์ไฟท้ายนะคะ จะดีไซน์ออกมาใหม่ มีการเล่นลวดลายรูปแบบตรงด้านท้ายของไฟด้านข้างแบบนี้เลย ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ จะมีความจุอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ลิตร แต่สามารถเพิ่ม space ได้ถึง หนึ่งพันห้าสิบ ลิตร โดยการปรับฟังก์ชันการใช้งานเพียงแค่ง่ายๆ ปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้ ระบบก็จะทำงานอัตโนมัติแบบที่ทุกท่านเห็นเลยค่ะ ในส่วนของดีไซน์ด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยดีไซน์ M จับถนัดมือแบบ multifunction และยังมาพร้อมกับหน้าจอ display curve ขนาดใหญ่ ที่มีหน้าจอกลางอยู่ที่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว เวอร์ชัน แปดจุดห้า รองรับการต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย และในเรื่องของระบบความปลอดภัยรุ่นนี้ก็มีมาให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นการเตือนออกนอกเลน Heads Up Display รวมถึงระบบอื่น ๆ ในรุ่นนี้ก็จัดมาให้ครบ ในส่วนของโดยสารภายในนะคะ เบาะจะตกแต่งมาด้วยสีน้ำตาล ซึ่งเพิ่มความ luxury ที่ตัดกับแถบไม้ของตัวคอนโซลไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าคอนโซลกลาง และรุ่นนี้ยังเป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดแบบ Steptronic ที่มาให้พร้อมกับโหมดการขับขี่ถึง สาม โหมด สามารถเลือกโหมดได้ตามความต้องการ ในส่วนของไฟ Ambient Light นะคะจะมีดีไซน์สัญลักษณ์ x7 แบบนี้เลยก็คือจะมีความแตกต่างในรุ่นอื่นๆ สามารถเปลี่ยนเฉดสีได้ถึง สิบห้า เฉดสี ในส่วนของ Panorama Sky Lounge ของเราก็จะปรับเปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน เช่นตอนนี้เราใช้ไฟ Ambient Light เป็นสีม่วง ด้านบนนี้ก็จะเป็นสีม่วงด้วยในเวลาค่ำคืนค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับเครื่องเสียง Bowers and Wilkins ค่ะ ซึ่งสามารถทำให้เรานั้นรู้สึกเพลิดเพลินตลอดการขับขี่และยังมาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้าทุกที่นั่งเลย ไม่ว่าคุณจะนั่งด้านหน้าตรงกลางหรือว่าด้านหลังก็ไม่ต้องกลัวร้อน เพราะรุ่นนี้มาพร้อมกับแอร์อัตโนมัติถึง ห้า โซน ไม่ว่าจะนั่งตรงไหนก็เย็นสบายแน่นอนค่ะ เมื่อเราขับขี่นะคะ เรารู้สึกว่าต้องการอยากพักผ่อนสามารถเลือกใช้ฟังก์ชันนวด เพื่อบรรเทาอาการเหนื่อยล้าจากการขับขี่ได้อีกด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับพี่ใหญ่สุดในบ้าน BMW ของเรา ที่มาพร้อมระบบความจัดเต็มรอบคัน ระบบความปลอดภัยสิ่งอำนวยความสะดวกครบ ใครที่สนใจนะคะ มาในราคาสุดพิเศษด้านล่างนี้เลย และใครที่อยากชมรถจริงมาหาเราได้ที่ PlatinoMotor หรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หก สอง หก สอง คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ก็ได้นะคะ